อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา
โครงการต่อสายป่าน ส่งความรู้สู่พี่น้อง ชาวเกษตร เฮ้
มีอะไรอยากฝากทีมงานหรือเปล่าคะ
อยากให้มีการจัดอย่างนี้บ่อยๆสนุกดีแล้วก็เป็นการแบบเหมือนได้รู้จักทั่วกันทางภาคตะวันออกอะไรเงี้ยแล้วก็รู้จักพี่ๆเพื่อนๆข้างใน เพื่อนๆข้างในที่อยู่ที่อยู่กรุงเทพอะค่ะ จะได้รู้จักหน้าตากันแล้วก็ได้
ครับสวัสดีครับผมพิทักษ์รันรัตน์นะครับผมมาจากโครงการเสือขาวครับ วันนี้ผมได้รู้ข้อมูลกฎระเบียบการทำงานและได้เห็นหน้า ท่านประธานครับแล้วก็นายรู้ระบบการทำงานครับ
โครงการต่อสายป่านส่งความรู้
สู่พี่น้องชาวเกษตร
สวัสดีค่ะ ชื่อจินตนาค่ะ เป็นพนักงานธุรการแปลงท่าตูมกับเขาหินซ้อนค่ะ เมื่อเช้าก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสวัสดิการพนักงาน แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนร่วมงานในเครือบริษัท ที ซี ซี Group
สวัสดีครับผมมาลายุทธแดงหนองโพงครับ เมื่อเช้าก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ โครงสร้างของบริษัทแล้วก็ ผู้บริหาร ของในเครือบริษัทแล้วก็ สวัสดิการของพนักงาน ครับ
ไหนกันคะ
เสือขาวครับเสือขาว
เสือขาว แล้วคะมีอะไรฝากถึงทีมงานปะคะ
อะไรนะครับ
มีอะไรฝากถึงทีมงานปะคะ
เอาอะไรครับไม้มา
ก็ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ก็ถือว่ามีความรู้ ใน ทุกหลายๆอย่างรอบด้านอยู่ครับก็ขอบคุณมากสำหรับ พนักงานทุกคนที่อยู่นางสำนักงานใหญ่ที่ เป็นห่วง น้องแอฟน้องปุ๊กพี่กุ๊ก น้องแตง น้องแพรว ขอให้ทุกคน มีแฟนสวยๆเอ้ยแฟนแฟนหล่อๆรวยๆ
นี่อันนี้คือการสาธิตของผู้จัดการแปลงหนองโพงนะคะโอ้โห step step ดู step
เอาเอาท่าไหนดีเนี่ย
แรง
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่โรจน์นะคะ อยู่แปลงไหนคะ
แปลงเสือขาวครับ
เสือขาวนะคะทำอะไรอยู่คะ
ทำบัญชีครัวเรือนครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ คิดว่าทำทำไปแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็น่าจะทำให้เห็นให้ให้รู้อ่าค่าใช้จ่ายที่สูญไปโดยเปล่าประโยชน์นะฮะ
ทีมงานปะคะ
ก็ขอให้ทุกคนขยันทำงานนะครับ ถ้าว่างๆผมจะเข้าไปเที่ยวครับผม
โอนเป็นไงบ้างคะวันนี้
อ๋อวันนี้อบรมสนุกมากครับ
ค่ะ
ให้ความรู้มากมายครับผม
ค่ะ มีอะไรฝากถึงทีมงานไหมคะ
ทีมงานขอให้โชคดีขอให้มีความสุข
โครงการต่อสายป่านส่งความรู้สู่พี่น้องชาวเกษตร
ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
สวัสดีค่ะ ธนารัตน์ค่ะ
สวัสดีครับพงษ์พันธ์ครับ
สวัสดีค่ะวินพันธ์ค่ะ ค่ะมาเราแม่เราแม่
เริ่มหนึ่งสองต้องครับเอ้ยโอเคเริ่มหนึ่ง
ค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้กิจกรรม
ดีค่ะ
ค่ะ ได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ได้เรียนรู้หลายอย่างค่ะ ได้เรียนรู้กับสวัสดิการของเราด้วยที่เราควรจะได้นะที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
สนุกดีครับ
ราคะ อยากฝากอะไรถึงทีมงานไหมคะ
ก็ให้มีมาแบบนี้บ่อยๆครับพนักงานในแปลงจะได้ไม่เซ็งไม่เครียดกับงานในแปลงมากนะครับ
โอ้โห
ครับ
แปลงไหนนะคะ
แปลงสิงครับ
เป็นไงบ้างคะกับกิจกรรมวันนี้
สนุกดีครับ
เหรอคะ มีอะไรฝากถึงทีมงานปะคะ
ก็ดีใจและก็ขอขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับที่ให้ความรู้ความสามารถครับ
ค่ะพี่พงษ์พันธ์เป็นไงบ้างคะ
มีความสุขมากครับ
จริงเหรอคะ
ขอบคุณมากกับโครงการสายป่านนะครับที่มาให้ความรู้กับพี่น้องชาวเกษตรของเราเยี่ยมมาก
มา เติมเต็มความรู้ สอดแทรกสาระบันเทิง มีทั้งเรื่องการทำงาน ถ้าเราเปิดใจให้กว้าง แล้วก็ทำตัวเหมือนกับ ถ้วยน้ำชาที่ไม่เต็ม เราก็จะเห็น สิ่งที่ฝ่ายบุคคลนำเสนอมาให้พวกเรา เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานบริหารเรื่องสอดแทรกในเรื่องการตั้งแต่เริ่มต้นการวางแผน ความสามัคคีในการทำงาน การร่วมไม้ร่วมมือ การมองรอบด้านของการวางแผนการทำงาน การประสานงานไม่มีคำว่าล้มเหลวแล้วซัดทอดกันก่อให้เกิดความสามัคคีงานจะสำเร็จได้ก็เพราะสิ่งเหล่านี้ผมผมอยากจะให้เอาสิ่งที่เราได้รับในวันนี้ คิดตีกลับไปในเรื่องของการทำงานอยู่ในนั้นทั้งหมดนะครับผมเท่าที่ผมผม สังเกตมาตั้งแต่เช้ามา เราสามารถเอามาปรับปรุง มาทำงานได้ทั้งหมด นะครับ แล้วผมหวังอย่างยิ่งว่าในอนาค คตเนี่ยทางสำนักงานใหญ่คงมีโครงการฝึกอบรม แล้วก็ สันทนาการแบบนี้ในหน้างานให้ให้ให้ พวกเราเนี่ย พัฒนาในเรื่องแนวความคิดความสามัคคีการทำงาน นะครับ
ก็ขอขอบคุณความรู้ที่ได้วันนี้นะฮะแล้วสิ่งที่เราค้างคาใจอยู่ก็ได้รับ คำตอบแล้ว แต่สิ่งที่เราชอบมากที่สุดในวันนี้นะครับ เราเห็นกำลังใจจากเพื่อนนะครับที่อยู่ในกรุงเทพ ที่อยู่ส่วนงานอื่น แค่เขารู้ว่าเราทำงานหนักแค่นี้เราก็ happy แล้วนะครับ เขารู้ว่าเราจากเนี้ย หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินลำบากขึ้นมานะฮะและเขาก็มีความเห็นว่าเออเรามีความสำคัญ ทุกคนอยากทำงานอย่างนี้เพื่อบริษัททุกคนนะครับและก็ขอให้รักษาความดีนี้ตลอดไปนะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางสวัสดิภาพครับขอบคุณครับ